ฮัลโหลทุกคนวันนี้มีการอัปเดตของ ในเรื่องแบบ Anime Evolution นะ ก็ อ่ะ นี่ คาถาใหม่นะ เดี๋ยวพาไปดูตัวละครก็ เหมือนเพิ่มมา3ด่านนะทุกคนเพิ่มมา3ด่าน ด่านที่31 32 33นะ จะอยู่ส่วนของตรงนี้นะ แม่งโคตรกว้างเลยมานี่ quest แรกนะครับของด่านแรกนะครับคือ เอาตัวนี้นะไปขึ้นเวล60คือตัวอะไรไม่รู้นะผมยังไม่รู้เลย เพิ่มมา3ด่านอ๋อใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราทำเวลถึงเวล75เราจะใส่ตัวได้อีก3 6ตัวเลยนะครับก็อย่าลืมทำนะทุกคน ผมว่า ผมจะตัดแค่เวล60อยู่เลยยังไม่ถึงตันเวล75เลยอันนี้คือถ้าทำถึงเวล75จะคูณอีก power คูณ2นะ ก็โคตรจะเยอะเลย ดูดิผมตีให้ไม่เข้าเลยอะนะ แล้วก็ ในเรื่องของ นี่นะ เหมือนจะเพิ่มมา ในจำนวนที่แบบเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ว่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แรง เนี่ยจะเพิ่มมา เท่าไหร่นะแรงเพิ่มมา7นะครับ ก็อย่าลืมไปทำด้วยนะแรงเพิ่มมา7นะ ส่วนเรื่องของดาบนะครับซอสนี่ซอส ดาบอะจะเพิ่มมาแค่2เอง คือ2อะโคตรจะน้อยเลยนะเพราะว่า power ผม เห <laughs> ลือเฟือเนาะ แล้วก็เรื่องของออร่าใช่ไหมออร่าด่านที่7นะ ออร่าจะเพิ่มมาทั้งหมด5ออร่า โคตรเยอะ ส่วนกีมัวไม่มีนะกีมัวอันใหม่ไม่มีนะ ก็ถ้าเดี๋ยวสุ่มมาแล้วไม่มีนะส่วนของเรื่องของอะไรวะ เรื่องของด่าน บางใครอะอิจิโกะอะเรื่องของบีเทพมรณะเดี๋ยวผมวิ่งไป นี่ มันมีใหม่นะเรื่องของ บีเทพมรณะมีใหม่นะผมพาให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมคูณ8 power แล้วก็คูณ damage 3ครับ เห็นไหมล่ะ ส่วนของไอ อันนี้อันใหม่อ่ะตาที่30อ่ะผมไม่รู้นะ เพิ่มมาหรือเปล่า เนี่ย โอ้ยโดดกระโดด ส่วนตัวเนี้ยผมไม่รู้นะครับ ว่าเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่อันใหม่คือ2อันล่าสุดครับ 2.5 นะเยอะสุดแล้วนะครับ นี่ ก็ทั้งหมดแมปจะมีประมาณนี้นะทุกคน อัปเดตก็ ไม่ได้ใหญ่มากครับและก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพิ่มมาแค่3 quest ถือว่า easy มากนะครับถ้าเทียบกับอัปเดตอันนี้นะอัปเดตเนี้ยเพิ่มมาโคตรเยอะเลย ก็ไปน่าจะไปฟาร์มที่เดิมนะครับเนี่ยฟาร์มที่เดิมเลยเห็นไหม ฟาร์มที่เดิมนะครับอ๋อเอา ลุกสิครับลุกดิเฮ้ยลุก นี่นะ นี่ อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ใส่เสื้อก็ ฟาร์มเหมือนเดิมครับจุดเดิมเลยนี่เห็นไหม ฟาร์มจุดเดิมเลยนะ เท่านี้นะทุกคนก็น่าจะฟาร์มจุดเดิมเลย นี่ ก็ทุกคนอย่าลืมฟาร์มนะเจอกัน bye ครับ